Oh, wow. <laughs> <Yeah. laughs> <Yeah. laughs> You're better off dead, but I could use the cover. ไปเผาังหว่านี้ต้องแจมแล้วป่ะไอ้สัตว์เย็นดีเดียวเย็นดีเดียวโอ้เออสวย

เข้าไปเข้าไปให้เพื่อนเข้าไปมเลยนี่นี่นี่นีไอ้ตีนี่ไอ้ตีนี่้ตีนี้ตไอตีนี่ไนี่ไอนี่ไไอ้ตีนีอ่ไไอ้ตีนี่ไ้ไอ้ตีนี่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 ไอ้ตีนี

I'm yeah, Oh, Death will have to wait

หน่อยดิโอ้ไอ้เฮียไม่ช่วยเฮียเลยคุยกระป๋องคุยเนะี่ยวิ่งไปไหนเอ้าเอ้ปล่อยกูาตายป่วยไม่ได้ช่วยแม่งไอ้เทีย มีตัวนึงข้าง,ลาง,ลางหลังข้างหลังข้างหลัง You you I baby. You nice work. that enemy Nice to trust in the old lom lom lom

ยิงแก๊สพิษยิงแก๊สพิษยิงแก๊สพิษเข้ามาชุบเข้ามาชุบเข้ามาชุบมันหมดแล้วก่อนมันมา,มาเร็วเรว Oh, right, that's <laughs> right. Our aim is clear. Enemies lie that way. Using a copycat ability. Deploying air. Calling upon Nature's strength. 哦，我总，走吧。